ครับสวัสดีครับมาแล้วครับลูกครัวอีสานน้ำโชคครับน้ำไม้ครับฝนกระตก วุ่นผู้ซอย ซอยวันโคกกลางเรากำลังวานนะครับมัน เอาน้ำ นี่ถ้าเบิ่งปลาโดดแล้วพี่น้อง นั่นก็สะดุ้งขึ้นถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง พากันหมานทุกคนอยู่นี่ถ้าเบิ่งครับ ผมต่อก่อน <coughs> เอาเข้ามาห่าวพี่ว่าได้ตี
ใช่เขามันแห่งกี่ขั้นง่าย ขึ้นเลย
อันเดียวครับพ่อได้อยู่เด้ครับเด็กน้อยบ้านนี่นี่
ปลากำลังกิน
อืม เอาพี่น้องเสียเวลา
ติดละของแล้ว
เอามีของอีก
โอ้ย ของกับปลาน้ำน้ำไป
พอผู้ใหญ่ได้วะ ว่าได้จับเนาะ พี่น้อง
โอ้ย
เอา ทำงานกันพี่น้อง
ของ
ขันมาพี่ของเตี่ย
มันเป็นหักตัว
หากต่อไม่โพนบ่
นี่นี่นั่น
โอ้
ก็เลยบ่ลองมา
เดี๋ยวจะลอง
โอ้ยไม่บ่เนี่ย บ่ได้ปลานะเพิ่นโอ้เพิ่นได้ไม่เนี่ย
ปึ๊บได้อยู่ไหมปากเว้ย
โอ้ยข้าไม่เนาะ
เอา
ออกเบิดเลย
เอาทำงานเงินพี่น้องบัดนี้นี่แหเฮาน้ำเฮาไฟเฮา
ตึบตับตึบตับตึบตับไม่
โอ้ยอึ๊บ
มันอยู่ออกเลยวะ
ไฟ
เฮ้ย
เอา ทำงานกันพี่น้องบัดนี้ เอาพี่น้องบาทละซ้ำนี่ละ สุดยอดสุดยอด ทางพี่ก็เถือกตะซิด เอาพี่น้องบาทละซ้ำนี่ละ ขาวโพลน ขาวคือดอกฝ่ายนี่ มามามาครับ บ่บอกครับ
บ่บ่ได้อยากเข้ามาสิ
มามามาพี่น้องขาวโพลนขาวโพลน สุดยอดครับเอาปลดปลากัน ขาวปานดอกฝ่ายพี่น้องแหไข่แหไข่ มาปลดซอยเนี่ยน้ำโมกับมา ลูกผู้ใหญ่บาท เอาเอาเอาปลดก่อนครับพี่น้อง แม่พี่น้องเบิ่งดูเอา บัดนี้ผมสิปลดจังไดได้ครับพี่น้องปลดปลาปลดปลา ขาวปานดอกฝ่าย โอ้ยครับพี่น้อง ขาวปานดอกไฟ เออ มรุดละหาโล แต่ละบาท โอ้โห พี่น้อง เอา สุดยอดครับค่ำคืนนี้ อยู่ไสลุงสิทธิ์ อยู่ไส
บัตรนายาว
มันน่ะยาว <laughs> มือจังไปพานมาเด้อบันนายาวเด้อ
ว่าจะจะไว้หมอง
ตัวไปก่อนครับขึ้นนี่ เอาสู่ตัวครับปลดปลากันพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับ ลุงเรากำลังเอาขึ้นครับเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปเบิ้งครับ ได้คูบาททุกคนแล้วครับ คุณเฮียกับพ้องกัน คุณเบิ้งเพิ่นเอาขึ้นนู่นขาวโยนโพนนู่นครับ อัน ขันบ่แม่นปากเป็นยางเก็บยางเก็บนี่ก็ได้เป็นของมุนได้นี่ เบิ่งเบิ่งพี่น้องแม่มึง อือ อือปลาแก่มาเปิด พูดล่ะเฮายางเก็บก็ได้ครับพี่น้อง นี่แหละเขาว่าอิติปีคือเดือยแก่น้อย โสภควาคือแห้งกากปีขะโยมเอ้ยหลายๆก็เอาบ่หมด เอาปลดปลาก่อนพี่น้อง พุ่นม้วนปากเป็นได้พุ่น กระสอบหนึ่ง เครื่องกระสอบแล้ว กับอีกของใหญ่หนึ่ง โอ้ ไปเด้อบ้านนาเงา พุ่นพี่น้องโอ้ ปลดท่านได้หมดอีกที่พุ่น เอาเอาปลาก่อนพี่น้อง เอาปลามาส่งผู้เฒ่าครับพี่น้อง อันนั้นรอบนึง ก็ซ้ำถุงหนึ่งอันนี้ก็ปลาด้วยเนี่ย อันนี้ก็ปลาพี่น้อง เอาเอาไปส่งผู้เฒ่านะครับ เดี๋ยวอีกสองถังเดี๋ยวเข้าบ้าน ถุงปุ๋ยหนึ่งครับพี่น้อง
คือบ่หน่อยก็ขายอยู่นี่แหละ
ครับสวัสดีครับมาแล้วครับเอาปลามาบ้านครับ อันนี้แบ่งให้แม่ กระมังไงด้วยครับนี่ กำลังกระมังสักผ้าไง เต็ม โอ้ ในรักสักสามสิบกิโลสี่สิบหอดโล แต่ว่ามื้อนี้บ่รุดละเจ็ดสิบโล เอาครับพี่น้องเข้าบ้าน เดี๋ยวได้ไป
สุขภาพแข็งแรง
เบิ่ง อยู่บ้านนี่ครับต้อง มีสองหลังเราต้องเอามาให้ อันนั้น
เดี๋ยวก็สิบ่ได้เฮ็ดเดี๋ยวนี้ติน่ะ
เอาพี่น้องมาถึงบ้านแล้วครับอาคั่วปลาซอยกันบัดนี้ เฮ้ยเพื่อนกวิตาคั่วอย่างเดียวครับ
โอ้น้ำล้น จังได๋วะ น้ำบอก ตักตัก ลูกยังวะ น้ำ
เอาผลงานก็แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไปขัดปลาไปฝากพี่ฝากน้อง ขายบ่เป็น สวัสดีครับบ๊ายบายคลิปนี้จบพรุ่งนี้เจอกันใหม่